บ้านสวนย่าน้อยสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กิ๊กก็จะพามาดูแปลงข้าวโพดที่เราปลูกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงที่เราปลูกเองด้วย แล้วก็มีกลุ่มเกษตรกรนะคะ ที่เป็นวิสาหกิจชุมชนบ้านสวนย่าน้อยค่ะ ที่ช่วยกันปลูกนะคะ ตอนนี้นะคะเราปลูกปัจจุบันเนี่ยปลูกหมุนเวียนนะคะ ประมาณ 5 ไร่ เดี๋ยววันนี้นะคะ กิ๊กจะมากินสดๆให้กับเพื่อนๆดูเลยว่าพันธุ์เนี้ยกินสดได้เนาะมาค่ะมาดูกัน แล้วก็หักสดๆขาต้นกันเลยนะคะ โอ้โห ฝักใหญ่ดีมากเลย สายพันธุ์นี้นะคะ กินสดได้นะ ชื่อว่าข้าวโพดหวานแดงราชินีทับทิมสยาม โอ้โห สุดยอดไปเลยค่ะ ว้าว ใหญ่มาก นี่ค่ะ ข้าวโพด1ฝักนะคะ มีพลังงานนะคะ ประมาณ 150 ถึง 170 กิโลแคลอรี่นะคะ มีไฟเบอร์สูง ใครที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะ ในตอนเย็นก็สามารถทานข้าวโพด1ฝักได้เนาะ กินแล้วสวยรวยสุขภาพนะคะ มีไฟเบอร์สูงนะคะ กินสดได้ท้องไม่อืด เพราะว่าตอนนี้ข้าวโพดเขาอะมีความเป็นน้ำตาลเนาะ ตอนนี้เมล็ดข้าวโพดเนี่ยฝักเนี้ยเป็นน้ำตาลนะคะ สามารถกินสดได้ ยังไม่เปลี่ยนเป็นแป้งเนาะ เดี๋ยวจะมากัดสดให้ดูเลยหนึ่งค่ะฉ่ำสุดๆ หวานมาก อ่ะ อยากถ่ายอยากถ่าย เป็นยังไงบ้างคะ น้องพลอยขวัญรสชาติเป็นไง กินมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
1 ขวบ
1 ขวบ ตอนนี้อายุเท่าไหร่
8 ขวบ
8 ขวบ จะ 9 แล้ว โอ้โห เราปลูกข้าวโพดมาเนี่ย ก็เกือบ 8 ปีแล้วมั้งเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกๆคนที่สนับสนุนข้าวโพดเรามาตลอดเนาะ กิ๊กก็จะทำของดีนะคะ ของอร่อยปลอดภัยให้กับทุกๆคนนะคะ ได้ทานน้องพลอยขวัญเป็นไง
อร่อย
อร่อย อันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนนะ ขอบคุณทุกคนกัน ขอบคุณทุกๆคนนะคะ แล้วก็มาอุดหนุนเราได้เนาะ ทุกวันพุธที่ตลาดปลอดภัยโรงพยาบาลแม่จันนะคะ ช่วงเช้าแล้วก็วันศุกร์เป็นตลาดเกษตรกรนครเชียงรายเนาะ บ๊ายบาย
วันนี้จะมากินข้าวโพดหวานแดงทับทิมสยาม กินสดก็ได้ กินสดก็ดีนะคะ นี่แดงๆฉ่ำๆเลย มีหลายต้นเลยนะทุกคนดูเลย มากินกัน มันจะอย่างแน่
กินดิบได้ท้องไม่อืดนะคะ
อร่อย มาอุดหนุนกันได้นะคะ ที่ตลาดอะไรนะ
ตลาดเกษตรกรนครเชียงรายทุกวันศุกร์
ตลาด
เกษตรปลอดภัยแล้วกันอะ
เกษตร
ปลอดภัย
เกษตร
หรือว่าโทรที่เบอร์ของบ้านสวนย่าน้อย เบอร์
0827636151
ค่ะ
แล้วก็เราเจอกันทุกๆวันศุกร์นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย